สวัสดีครับพบกับผม Line Ranger part ที่ 21 นะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บกันต่อนะครับ part ที่แล้วก็มาแค่ทดลองเล่นเท่านั้นเอง นะครับ นี่วันพุธที่ 22 เดี๋ยวแป๊บนึง ถูกละ วันพุธที่ 22 นะครับ นี่พิศระส่งมาทุกวันเลย โอ้นี่กีตาร์และพิศระนี่ โอเคครับแต่เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับด่าน 5 นะครับ เราก็จะเอาคนเก่งๆไปนะครับ ทุยเล่น110ก่อน มาเล่น110ก่อนนะครับ อ้าวสังงั้น จากนั้นได้ครับ สงสัยผมต้องเตะไปตลอดกาลแน่เลยเนี่ย110ยาก สงสัยต้องมี7ดาวอีก2ตัว แต่7ดาวที่กำลังจะได้ก็คือแซนเด็กแว้นกับไอ้ฮันนี่ที่แข็งแกร่ง ครับมาเล่นเลยนะครับ นี่ได้ละแซนเด็กแว้น สูตรเดิมนะครับนับ1 ถึง 5แล้ว แป๊บนึงลองดู ก่อน เรียกเพื่อนมาเลยดีกว่า ตรงนี้ เยียบ เชียบ ไอโฟ อินเดียโคนี่มาจากไหนเนี่ย2ตัว ตัวหนึ่งส่งมาตัวหนึ่งเพื่อน ก็นับ1 ถึง 5ครับ1 2 3 4 5อันนี้ ไม่เอาละ อันนี้ได้มาเยอะมากเลยอะ ไหนดูดิอัพอะไรบ้างเนี่ย มาเยโต จากด่าน4ก็ได้นะ เหลืออีก2ครั้งนะครับ โหโดนผ่าด้วย อ้าว โอเคถือว่าโอเคนะครับ ไม่เพื่อนตายกันไปหมดเลย อ๋อไม่หมดไม่หมด เหลืออินเดียนอะ อินเดียนอยู่ไหนวะ เจอละอยู่หลัง Go! 1 2 3 4 5เดี๋ยวเอาใหม่1 2 3 4 5โอ้ช่วงนี้ได้ไหมเนี่ย หนึ่งครั้งอะ ครั้งนะครับ เอานี่ดีกว่า อุ้ยแหลก อุ้ยแหลกอ่ะ โอ้ วันนี้ผ่านไปได้ฉลุยครับ เนี่ย นี่คือสตาร์สุดท้ายนะครับที่ จะได้มาดูว่าตอนนี้จะได้แซงหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดู กดช้าไปนิดนึงอ่ะ ทำไมต้องให้เคลียร์โบนัสแบบเลื่อนเร็วๆโดยไม่อยากให้มี เลย โอเคเดี๋ยวมาหาฮอนนี่ก็ได้ฮันนี่ก็ได้มาหาฮันนี่ก็ได้ หาฮันนี่ตัวเดียวครับ ฮันนี่ตัวเดียวครับโสสมครบแล้วนะครับ ก็ part ที่แล้วครับได้โซเชอรี่ไปครับเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเบอร์เกอร์เลิฟไหมอ่ะถ้ามีก็หาใหม่ อันนี้ยังไม่สายนะครับที่จะต้องหาใหม่ โบลแล้วกู โอ้ทำไมมันโจมตีช้าจังวะ ถือว่ากากอยู่ กากมากเลยอ่ะ ไม่ได้แซวแล้วเหมือนว่ามันเสียสติไงไม่รู้ เอาเพื่อนไปดีกว่า แล้วก็ อ้าว ได้ละ ได้ละ คนนี้ได้ละ แล้วกูจะเอาไปเล่นด่านอะไรอ่ะ เอาเพื่อนไป เอาเพื่อนไป ด่าน 5เสียสติหมดเลย ไม่ได้แซวแล้วเหมือนเสียสติมากเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ จำสูตรไม่ได้ เสียสติ ลืมเรียก ดูว่ามันจะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ต้องยึดป้อม ต้องยึดป้อมให้ได้ โอเคครับ ยึดได้ละ เรียกเลย เหรียญกองหาย โอ้โห โอ้โห โอเคเท่ากับเวลเลยนะครับ 1 2 3 4 5 5 อัพแล้วครับ ยินดีด้วยฮอนนี่ นายได้อัพแล้ว อันนี้เต็มแล้วนะครับ นี่คีเฟนยังไม่ได้ แต่ดีฮันนี่ได้ ฮันนี่ได้หลังด้วยนะ แต่ล็อกเกอร์แซนนะ6ดาวตัวแรก ของผมเลย โอ้โหมีแครอทด้วย เอ้ยไม่ใช่มีคอนด้วย โอ้ยเงิน ผมจะพอไหมเนี่ย เงินผมมี90,000แล้วเดี๋ยวขาย เดี๋ยว 95ใช่ไหม เดี๋ยวเรียวนาไปอีก เรียวนาไป100แล้วครับ Great success ไปครับอันนี้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ได้7ดาวได้7ดาวอีกหนึ่งแล้วนะครับพร้อม skill นะครับ skill ที่ชื่อว่า Heavy Blow นะครับ อัพเลย Evolution Success 7ดาวแล้ว Invisible Honey นะครับ Heavy Blow วุ้ย Attack คูณ7 7,200%ของ damage นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย โอเคเอาไปอัพ เย้7ดาว2ตัวแล้ว ในที่สุดความฝันผมเป็นจริงสินะ เดี๋ยวรอได้สี่ดาวอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวรอได้4ดาว4ตัวค่อยอัพเธอก็ได้ โอเคครับก็ถือว่าเป็นฐานที่พอใจแล้วครับได้7ดาวแล้วครับ ก็ขอขอบคุณที่17ครับต้องขอขอบคุณคนนั้นนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจที่จะเก็บฮอนนี่แซนเก็บไม่ได้นะครับ แต่ท่านนี้เก็บได้ครับก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับก็อยากจะตอบแทนด้วยอะไรดี นะครับก็ หาได้สำเร็จครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ7ดาว เรียบร้อยแล้วครับ ตัวเลย ก็ใครที่ชอบนะก็กดไลค์กันด้วยนะครับก็ใครที่ไม่ชอบก็กด 4ไปเหอะนะครับ <laughs> ไม่ต้องมาด่า ใครที่อยาก แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับใครที่อยากติดตามเพื่อคลิปใหม่ๆครับก็ กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นทางของเราครับโอเคครับก็เอาไปแค่นี้ก่อนโอเคครับสวัสดีครับ